กราบสวัสดี FC ของต้อมกระชายดำ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องชาวใต้ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวใต้นะครับต้อมกระชายดำดีใจขนาดเลยอู้เมืองดีกว่าเนาะ อู้เมืองนะครับ เอ่อ ดีใจนะครับต้อมกระชายดำนะครับเอ่อบอกตลอดนะครับว่าเออมีคนมีคนมีคน มีคนเขาบอกว่าเอ้ไอ้ต้อมมันมีร้านหรือเปล่าบ่มีผมบ่มีร้าน นะครับไอ้ต้อมมีร้านหรือก่อบ่มี เขาก็บอกว่าไอ้ต้อมทำรถเป็นก่อไอ้ต้อมมันเป็นรถแบบจ้าง อันนี้คือที่ผมได้ยินมานะอ่ะโอเคฟังนะครับพี่น้อง ผมเนี่ยครับต้อมกระชายดำเนี่ยนะครับบ่มีร้าน ผมเนี่ยบ่มีร้าน บ่มีช่าง แต่ผมต้อมกระชายดำคนนี้แหละครับสร้างรถวิบากหนึ่งคันส่งไปทั่วประเทศครับ ผมทำรถวิบากหนึ่งคันเพื่อกับสายลุยมาหลายคันหลายคนแล้วนะครับ ผม คือผมไม่ได้ออกตัวนะครับว่า ผมทำรถแข่ง แต่ คนที่เปิ้ลติดตามผมคนที่เปิ้ลติดต่อผมมาในสไตล์ที่เปิ้ลเห็นผมเป็นคนทำรถเนี่ย เปิ้ลบอกว่าผมอ่ะเป็นคนทำรถจบ ไม่ได้ทำรถแรงนะครับ คนที่ทำรถแรงมีกว่าผมปะเลอะครับ คนที่ทำรถแรงรถอยู่ในสนามปะเลอะขี้เต๋อครับ อันนั้นแยกไปนะครับหนึ่งอันนั้นคือส่วนรถแรงแต่ สำหรับ FC ที่เปิ้ลติดตามผมนะครับจากทั่วสารทิศทั่วฟ้าเมืองไทยที่เปิ้ลกดติดตามมาผมที่เปิ้ลสั่งให้ผมเป็นคนทำรถนะครับเปิ้ลบอกว่าต้อมกระชายดำเป็นคนที่ทำรถแล้วมันจบ ผมดีใจขนาดครับ ผมดีใจขนาดนะครับที่ ผมมีมิตรรักผมมี อ่าหลักๆเนี่ยทางใต้เนี่ยนักขนาดสวัสดีครับ FC ครับสวัสดี FC โคราชครับ ดีใจขนาดครับผมต้อมกระชายดำดีใจขนาดนะครับ เอ่อ ผมได้รับความไว้วางใจ นะครับทั้งๆที่มีคนเนี่ยมาว่าแตงหลังใส่คือผมนักนะครับเพียงแต่ผมบอกอู้มาได้นะครับว่าขายบอกคนอู้ถามว่าผมหูก่อผมหูนะ ใครบอกคนว่าผมผมหูนะครับผมหูเพราะว่าอย่าง คนฮักคนจังท่านก็มี คนที่ท่านว่าคือผมอ่ะคนฮักท่านก็มีคนจังท่านก็มีครับ แล้วคนที่ จังท่านตอนที่ท่านว่าคือผมก็มี ผมถึงหูงี้ครับว่า ใครใครอะที่ว่าคือผมห้องผมหูหมดครับพี่ ผมบอกอู้บ่ได้แต่สำหรับผม พวกคุณที่ว่าคือผมบ่ได้มีความสำคัญบ่ได้มีความหมายอย่างกับผมเลยผมเลยบ่สนใจ นะครับฉะนั้นผมขอเอาความสนใจทั้งหมดของผมอะ มาทำกับ FC คนที่เปิ้ลฮักผมดีกว่าเนาะเขาเลยนะครับพี่น้องฉะนั้น <laughs> ใครจะฮักมาฮักกระจังนะครับเนาะ เฮาอยู่ของเฮาครับเฮาอยู่ของเฮา <laughs> เขาบอกว่าไอ้ต้อมมันบ่มีร้าน ร้านมันก็บ่มีไอ้หยังมันก็บ่มี นี่หยังเขาถึงส่งรถขึ้นมาให้ไอ้ต้อมเนี่ย แล้วเวลาเปิ้นส่งรถขึ้นมาเนี่ยเปิ้นส่งข้ามจังหวัดด้วยครับ เปิ้นส่งข้ามจังหวัดขึ้นมาเลยครับเออเนาะอันนี้ผมก็บอกหูเนอะ พี่น้องที่กดติดตามผมพี่น้องว่าอย่างไรครับ เพราะไอ้หยังครับ เพราะไอ้หยังทั้งๆที่ต้อมกับชายดำบอกตลอดผมไม่ใช่นักแข่ง ผมไม่ใช่นักแข่งผมมามีร้านตัวเอง ผมมามีร้านแต่นี่หยังถึงมีคนส่งรถ กันเป็นแสนเป็นแสนขึ้น เพื่อให้ผมทำการโมดิฟาย มีคนหลายคน เขาจะงุนใจครับว่า ไอ้ต้อมมันเนี่ยไอ้หยัง ผมบ่สามารถอู้ได้ครับว่าเพราะไอ้หยัง ผมบ่สามารถอู้ได้ครับว่าเพราะไอ้หยัง มาตรฐานในการทำรถของผม เป็นแบบนี้ครับ มาตรฐานการทำรถของผมมาตรฐานการขี่รถของผมเป็นแบบนี้ครับผมขี่รถของผมแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับมาตั้งเมื่อแล้วครับ นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างผมจะเป็น ทุกอย่างครับถ้ามันบ่ผ่านคือบ่ใจ ถ้ามันบ่ผ่านคือบ่ใจฉะนั้น ผมมีทีมงานที่สุดของทีมงานครับที่จะทำรถให้ท่านผมต้อมกระชายดำอู้ตอนนี้เห็นหนึ่งรอบเอาดังๆนะครับหลายๆคนที่ที่ชอบแตงหลังผมอู้ลับหลังใส่หลังผมไอ้ปะต้องอู้ลับหลังผมอู้ตามซื่อเลยครับ ต้อมกระชายดำบ่มีร้านไม่มีร้าน อู้เป็นภาษากลางครับต้อมกระชายดำไม่มีร้านฟังไว้ตรงนี้นะครับใครนะครับที่พูดใส่หลังผมจังเลยว่าไอ้ต้อมมันไม่มีร้านอย่างนั้นอย่างนี้ถูก ผมไม่มีร้านผมไม่มีร้านฟังตรงนี้ผมไม่มีร้านท่านฟังถูกแล้ว แล้วผมก็ไม่เคยไปเถียงด้วยผมไม่เคยไปเถียงท่านด้วยว่าผมมีร้าน นะครับไอ้ต้อมมันไม่ใช่ทำคนเดียวนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปบลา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  ว่าเฮือผมไปไอ้ต้อมอย่างนั้นอย่างนี้ยกรถไปอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สิ่งที่ต้อมกระชายดำสร้างขึ้นมาผมทำรถส่งไปทั่วประเทศไทยครับ รถแต่ละคันที่ผมสั่งรถแต่ละคันที่มีคนสั่งทำเขาสั่งตรงมาสร้างโดยเฉพาะครับ เขาสั่งตรง ยกหูโทรศัพท์โดยตรงครับ มาหาผมต้อมกระชายดำครับขอให้ผมสั่ง เป็นของเขาหนึ่งคันโดยเฉพาะ ผมส่งไปทั่วประเทศไทยมาหลายคันแล้วครับนี่คือคนที่บอกว่าไม่มีร้าน และไม่มีความรู้เขาบอกผมนะเขาบอกว่าไอ้ต้อมมันไม่มีความรู้ กอบกราบขอบพระคุณครับที่พี่ว่าให้ผม ผมก็จะทำประมาณเนี้ยนะครับ แต่คนที่ผมทำรถฮื้อแต่ละคนบ่ใช่กะเลกะลาดนะครับ ทุกทุกคนที่ผมทำรถฮื้อเปิ้ลล้วนแต่ผ่านการแข่งขันมาทั้งนั้นครับ นะครับ FC ที่เปิ้ลติดตามผมมา FC ที่เปิ้ลติดต่อผมเพื่อทำรถให้ครับล้วนแต่เป็นบุคคลที่ผ่านการแข่งขันโชคโชนในสนามมาทั้งนั้น ถ้าถามว่าไอ้ต้อมมันโม้คุณคิดว่าผมจะโม้ถึงขนาดทำรถให้กับระดับแชมป์หรือเปล่าครับ นะครับเนาะ ฉะนั้นใครที่จะว่าให้ผมก็บลาบลาบลาไปเรื่อยๆนะครับเนาะส่วนผม นะครับจะทำหน้าที่ของผมดีที่สุด เข้าเรื่องพี่น้อง เข้าเรื่องนะครับ ผมมีคำสั่งด่วนตอนเนี้ยมีคำสั่งด่วนจากนครศรีนครศรีธรรมราชเนาะ พี่น้องชาวใต้นะครับตอนนี้พี่ไปอยู่ภูเก็ตนะครับโทรมาหาผมต้อมต้อมทำรถให้ผมคันหนึ่ง ต้อมทำรถให้ผมคันหนึ่ง พอถามว่าพี่จะเอารถอะไรยัง ผมอยากได้รถเอนดูโรลุยป่า อ่ะนั่งคุยกันไปนะครับผมก็นั่งคุยกันไปอ่ะแบบว่านั่งคุยเลยนั่งคุยว่าพี่สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่พี่ขี่รถสไตล์ไหนถามทุกอย่างครับถามทุกอย่างจนสุดท้ายเราได้คำตอบแล้วว่า พี่แกเคยขี่รถโมโตครอสมาก่อน นี่คือลูกค้าของผมนะครับอีกหนึ่งคน นะครับ นั่งคุยกันเรียบร้อยนะครับผมรู้สึกว่าผมนั่งคุยกับแกเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะ เกือบชั่วโมงด้วยซ้ำไป นะครับนั่งคุยกันครับสรุปว่าพี่แกเนี่ยเปิ้ลขี่รถโมโตครอสมาก่อนนะครับเคยขี่สองร้อยห้าสิบแล้วเปิ้ลหยุด ทีนี้เปิ้ลอยากได้รถไง ซึ่งเปิ้ลซึ่งเปิ้ลก็เป็นคนขับรถมาก่อนนะครับ อ่าครับเปิ้ลเป็นคนเปิ้ลเป็นคน โมดิฟาย รถด้วยซ้ำไป นะครับนั่งคุยกันเรียบร้อยนะครับผมก็ถามสเปคว่าพี่สูงเท่าไหร่พี่หนักเท่าไหร่พี่ขี่รถสไตล์ไหนพี่ชอบขี่รถสไตล์ไหนจนสุดท้าย เฮามานั่งอู้กันจนได้รถที่มันเป็นของเปิ้ลซึ่งเปิ้ลจะต้องใช้รถ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ สเปคนะครับที่คุยกันเรียบร้อยเลยครับเนี่ย ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดล้อหลังสิบแปดครับฉะนั้นรถคันเนี้ย ผมบอกว่าผมจะต้องสร้างสเต็ปหนึ่งร้อยเก้าสิบซีซีให้ไอ้เปิ้ลในใจ รถคันนี้จะต้องส่งลงไปสมุยนะครับ ครับสมุยไอ้เปิ้ลเป็นคนสุราษฎร์เอ้ยไม่ใช่ไอ้เปิ้ลเป็นคนนครศรีธรรมราชครับ นะครับก็สรุปต้อมต้อมหารถให้ผมเลย อ่ะแต่นี่เข้าเรื่องครับถึง กระบวนการวิธีที่ผมจะต้องทำการค้นหารถ ตอนนี้ผมประกาศไปหมดแล้วนะผมดูรถหนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ ทุกคันย้ำนะครับพี่ใครที่จะให้ผมเป็นคนทำรถผมย้ำนะครับ ผมจะไม่เอารถที่ทำการ โมดิฟาย มาแล้ว แล้วไปซื้อมือสองมาทำการ โมดิฟาย ให้พี่ไม่ครับเด็ดขาดไม่เอาครับ ฉะนั้นรถที่ผมจะทำการ โมดิฟาย ให้พี่ต้องเป็นรถเดิมๆเท่านั้น รถที่ทำการ โมดิฟาย มีประกาศขายเยอะแยะครับ เยอะแยะเลย นะครับแต่ผมไม่เอาไม่เอาครับไม่ผ่านสำหรับผมรถที่จะทำการรถนะครับที่จะเอามาทำการ โมดิฟาย จะต้องเป็นรถเดิมๆเท่านั้นยังไม่ผ่านมือใครมาก่อน ผมถึงจะเลือกเอารถคันนั้นมาทำ เนี่ยครับฟังไว้นะครับพี่น้องใครนะครับ ที่จะให้ผมต้อมกระชายดำนะครับทำการโมดิฟายรถของท่าน ต้อมต้อมหารถให้ผมเลยเนี่ยวันเนี้ย เขาเรียกว่าการคัดสรรรถตอนนี้รถได้แล้วนะครับผมหารถได้ละเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ เดิมๆจากศูนย์ปีหกหนึ่ง แต่ผมได้มาราคา หกหมื่น กว่าบาทอ้าวเขาถามเอ้ย รถ รถหนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ ปีหกหนึ่งเขาขายกันราคา ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วแต่พี่ครับพี่ไปหาเอาเถอะครับ ใครที่คิดว่านะครับคุณจะเอารถมาทำแล้วถ้าบอกว่าถ้าจะไปเอารถมาแล้วคือ ผมจะบอกไปเอารถแต่งมาทำเลย เด็ดขาดครับ ผมจะบอกไปเอารถแต่งมาทำเด็ดขาด ทำไมเพราะผมโดนมาแล้ว ผมโดนมาแล้วครับผมถึงรู้ฉะนั้นสาเหตุว่าทำไมต้อมกระชายดำนะครับต้องเลือกเอารถที่เป็น standard จากโรงงานเอามาทำการ โมดิฟาย หนึ่ง หนึ่ง การสึกหรอของรถ standard กับรถที่ทำการ โมดิฟาย มาแล้วมันคนละอย่างกันครับ ลูกปืนก้านข้อลูกปืนข้อแบริ่งชาร์ปมีส่วนสำคัญหมดถ้าผมไปหาซื้อรถ ที่เขาประกาศขายตามเฟซ ที่มันแต่งมาเรียบร้อยที่มันขี่เรียบร้อย ชาร์ปแบริ่งก้านข้อนะครับอุปกรณ์หลายๆอย่างของรถพี่มันจะพังเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย นะครับมันจะพังเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย เพราะว่าอะไร ก็กว่าเขาจะขายรถมาให้ท่านนะครับเขาขี่มาขนาดไหนกันแล้วครับท่านก็รู้อยู่ยิ่งรถแต่งเนี่ยเอาเถอะ ยิ่งรถแต่งนะครับเอานะครับ นะครับ สำหรับผมมันไม่จบ นะครับผมจะทำใหม่อย่างเดียวครับ แล้วผมจะทำตามสไตล์ผม รถทุกคันนะครับที่ส่งมาคือต้อมกระชายดำทำที่เชียงใหม่แล้วผมส่งไปทั่วประเทศไทย ไม่เห็นมีปัญหาเลยเขาขี่กันแบบโหสนั่นหวั่นไหว นะครับฉะนั้น ผมจะเลือกทำ นะครับใน step ที่ผมทำแล้วมันชัวร์ที่สุด ก็คือรถที่ท่านเห็นใน YouTube อะ ที่ผมไปขี่กันนั่นแหละครับคือ step ที่สุดจากผม รถนะครับจะมาแบบไหนผมไม่สนใจนะครับผมทำการล้างหน้าไพ่หมดครับ ผมไม่สนใจเลย นะครับผมล้างหน้าไพ่หมดฉะนั้น อุปกรณ์ปริมาตรฝาสูบแรงอัดคาบูกรอง ทุกอย่างท่อสูตร ระบบไฟ ต้อมกระชายดำจะทำการเดินใหม่ครับเดินใหม่ทั้งหมดครับ ผมมีนะครับจะไปเอาจูของเก่าแล้วเอามาขายต่อ no no ครับมันไม่ได้สูตรสำหรับผม สูตรที่ชัวร์ที่สุดสำหรับผมคือพวกผมต้องทำใหม่เท่านั้นฉะนั้นระบบโช้คหน้าโช้คหลังทุกอย่างทำใหม่หมดครับ ท่านจะได้รถใหม่ไปจาก กันฟังนะครับ ท่านจะได้รถใหม่รถใหม่ๆจากผมนะครับหนึ่งคัน ตอนนี้ต้อมกระชายดำกำลังเดินทางไปสันป่าตองครับ เพื่อจะไปเอารถตอนนี้ผมได้รถแล้ว ผมได้รถแล้วครับอีกสักแป๊บนึงเนี่ยนะครับกำลังวิ่งไปอยู่ อ่ารู้สึกว่าอยู่แยกอยู่แยกเอ้ยอยู่แยกเสมิงครับอยู่แยกเสมิง นะครับเบ็ดเสร็จจบอยู่ที่หกหมื่นกว่าบาท แต่ หกหมื่นกว่าบาทสำหรับผมผมว่าผมจบอะ ผมจบนะครับสำหรับผมใครอย่าบอกว่าผมหาซื้อได้ถูกกว่านี้ห้าหมื่นกว่าบาทก็แล้วแต่พี่ ผมดูจากอะไรหนึ่งกาเฟรมสองเฟรมสามแคลง ผมดูเยอะนะครับสี่เอารถขึ้น ได้ไหมศูนย์ได้หรือเปล่า ผมนี่ไปเช็ครถเนี่ยพอๆกับพ่อค้ามือสองนะ นะครับต้อมกระชายดำเนี่ยครับเวลาไปเช็ครถนะครับ ต้อมกระชายดำนี่ นะครับ ต้อมกระชายดำเนี่ยเวลาทำการเช็ครถเนี่ยครับผมเช็ครถเหมือนผมไปซื้อรถมือสองนะเหมือนพ่อค้ามือสองนะถ้ารถมันผิด มาเอาครับ มาเอาผมจะไปดูหมดแคลงคุณเป็นยังไงบ้างนะครับฝาสูบคุณเปิดหรือยังน็อตคุณเป็นยังไง ผมดูหมดพี่ ผมดูหมด แต่ในเมื่อนะครับในเมื่อ คนน่ะที่เปิดอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเปิ้ลให้ความไว้วางใจผมอ่ะในการสร้างรถอ่ะผมจะลักไก่ได้ยังไงครับผมลักไก่ไปได้ครับเด็ดขาดเพราะว่าอย่าง ทุกวันเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจ เปิ้ลมีฮื้อผมครับต้อมกระชายดำ เปิ้ลบอกว่าพี่ต้อม ผมฮื้อพี่ต้อมเป็นคนจัดการเลยฉะนั้นถ้าผมเป็นคนจัดการผมจะต้องเป็นตัวแทนของเจ้าของรถในการคัดสรรรถครับ ถ้ารถคันไหนผมไปดูแล้วมันบ่ผ่านคือผ่าน คือบ่ผ่านก็คือผ่านสำหรับผมอะผมมาเอาครับ จะลดราคาขนาดไหนจะมาย้อมแมวอย่างไหนผมมาทำผมมาเอาครับ ผมมาเอาทำแรงมาแล้วนะครับแล้วมาแก้ก็ก็แก้แก้แล้วส่งงานบอครับ ไม่ ต้อมกระชายดำไม่ครับบอกคำเดียวไม่เพราะว่ามันบ่ใจผม มันบ่ใจผมครับ ถ้าต้อมกระชายดำงานต้อมกระชายดำจะเป็นคนคัดเลือกรถด้วยตัวเองเท่านั้นครับ เท่านั้นผมจะไปฝากพี่รถร้อยห้าสิบ บี เอฟ อะครับมีขายในเฟซเยอะแยะ เยอะแยะครับราคาถูกด้วยสี่หมื่นกว่าบาทยังมีเลย สี่หมื่นกว่าบาทยังมีเลยร้อยห้าสิบ บี เอฟ อะ มีแต่ทำไมในเมื่อร้อยห้าสิบ บี เอฟ เปิ้ลขายสี่หมื่นกว่าบาททำไมต้อมกระชายดำถึงเลือกไปซื้อคันหกหมื่นกว่าบาท งงไหมเอ้ยฮะเอ้ยแม่งกูซื้อเคยมีมาแล้ว ใครที่กดติดตามผมไปดูคลิปครับ ไปซื้อรถมือสองมาแล้วเอามาแก้เห็นหรือยังครับ หมดไปอีกโอ้โหไม่รู้กี่หมื่น ไม่รู้จะกี่หมื่นเพราะว่าอะไรมันไปหมดนะครับผมดุมเดิมท่านนะครับ ร้อยห้าสิบ เอฟ มีปัญหาที่ไหนครับหนึ่งดุมล้อครับมันจะหลวมท่านโดนแน่ครับรถมือสองไปซื้อมาท่านโดนแน่นอน ดุมล้อหลังดุมลูกปืนอ่ะ ท่านโดนแน่ถ้าจะเปลี่ยนดุมใหม่เฉพาะดุม บี เอฟ ก็สองพันกว่าบาทแล้วพี่พี่เปลี่ยนดุมพี่ก็ต้องเปลี่ยนซี่ถูกต้องไหมครับเฉพาะซี่มันเท่าไหร่ซี่จะเป็นพันแล้ว เฉพาะดุมกับซี่พี่เจอไปเกือบสามพันแล้ว ใช่ไหมครับ ท่านจะเจอแบบนั้นก็แล้วแต่ท่านแต่สำหรับผมไม่เอาครับ ต้อมกระชายดำไม่เอาเพราะว่าต้อมกระชายดำโดนมาแล้วครับฉะนั้น เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไปเอารถเดี๋ยวพี่น้องรอดูรถนะครับรถคันนี้เบ็ดเสร็จจบอยู่ที่หกหมื่นสาม หกหมื่นไม่ใช่ดิมันทำเต็มเต็มมันมันหกหมื่นกว่าหกหมื่นเต็มเต็มอะหกหมื่นกว่าเกือบเจ็ดด้วยซ้ำไปเกือบเกือบจะเป็นรถใหม่ นะครับหกหมื่นห้าหกหมื่นหกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ เมื่อกี้ผมเช็คราคาที่เชียงใหม่เนี่ยมีมีอยู่สองคัน คันหนึ่งอ่ะอยู่ที่หกหมื่นสอง อีกคันหนึ่งอยู่ที่หกหมื่นเจ็ด แต่ต้อมกระชายดำเลือกเอารถที่ที่ราคาแพงที่สุดอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะอะไร สภาพรถไงพี่ ถึงแม้ปีรถ มันจะแก่กว่า นะครับถึงแม้ปีรถมันจะแก่กว่าแต่ผมเลือกดูสภาพรถครับ บางทีถ้าไปซื้อรถปี บางทีพี่ไปซื้อรถปีหนุ่มๆอะครับแต่พี่ไปดูสภาพรถสิครับว่าแคลงมันเป็นยังไงข้างเครื่องมันเป็นยังไงสวิงอาร์มมันเป็นยังไง นะครับแค่พี่ไปดูรถพี่ไปก้มดูรถพี่ก็รู้แล้วนะครับเนาะว่า สภาพรถที่ท่านจะไปเอามาวันเนี้ย มันผ่านอะไรมาบ้าง แล้วท่านจะต้องเอารถคันเนี้ยเอามาทำการโมดิฟาย แทนที่ประสิทธิภาพอะครับมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เนื่องจากอย่างครับ คุณภาพความสดของรถมันบ่มีแล้วครับ ฟังนะครับ คุณภาพความสดของเครื่องยนต์มันบ่มีแล้ว มันบ่มีแล้วครับ ท่านเคยไปเจอก่อน รถที่มันพังอ่ะไปยกเครื่องอ่ะทำเครื่องมาแล้วไม่ขี่แล้วมันไม่ยอมไปใช่พี่คุณภาพของเครื่องความสดมันบ่มีแล้วเขาเรียกว่าเครื่องมันกรอบครับ หลายๆท่านจะเจอแน่นอนเขาเรียกว่าเครื่องกรอบ เอาเถอะแต่เพียงแต่ว่า ไปโคราชกะครับ ไอ้ของมึงเตรียมรับงาน เตรียมรับงานไอ้น้องพี่มีงานหนึ่งงานให้เองไอ้น้องเอ๋ยของสติกเกอร์ครับเข้ามาดูการไลฟ์สดครับ ของสติกเกอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งชุดใน TKD นะครับผมที่ต้อมกระชายดำนะครับคือของสติกเกอร์รับหน้าที่ในการออกแบบสติกเกอร์รถแต่ละคันของ TKD นะครับของสติกเกอร์ฉะนั้นสติกเกอร์ที่ผมเลือกใช้ผมใช้เกรดอย่างดีนะครับ ผมใช้เกรดอย่างดีที่สุดครับในการติดสติกเกอร์ให้กับรถแต่ละคัน นะครับเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนเนี้ยผมถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอไปถึงที่ไปเอารถเดี๋ยวผมจะทำการไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งพี่น้องกดติดตาม น่าจะอีกไม่เกินเกินชั่วโมงครับบ่เกินเกินชั่วโมง ผมจะถึงแล้วครับผม เนี่ยครับตอนนี้ต้อมกระชดำกำลังขับอยู่ครับบ่เกินบ่เกินครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวผมจะถึงเป้าหมายเดี๋ยวพอผมถึงปุ๊บทำการเจอรถแล้วผมจะทำการไลฟ์สดครับพี่น้องครับกดติดตามเนอะ